พฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วก็เทรนด์การเสพสื่อสำหรับปีนี้กันบ้างนะคะ เป็นข้อมูลจากกรุ๊ปเอ็มประเทศไทยค่ะ คือเขาบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการเสพสื่อโทรทัศน์ของคนไทยก้าวเข้าสู่ยุคที่ 5 แล้วนะคะแล้วยุคที่
อืม
5 เนี่ยมันมีการบ่งชี้พฤติกรรมแบบไหนวันนี้ต้องมาติดตามพร้อมกัน แต่ว่าแน่นอนหนึ่งอย่างคือการรับชมสตรีมมิ่งออนไลน์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงๆมากถึง 45.9% เลยค่ะกรุ๊ปเอ็มประเทศไทยบอกว่าการวิจัย Consumers Untold สำรวจผู้บริโภคทั่วประเทศถึง 2,600 คนใน 29 จังหวัด และสัมภาษณ์เชิงลึกอีก 200 คน ทั้งผู้บริโภค กลุ่มผู้นำชุมชน ผู้นำทำความคิดเพื่อศึกษาพฤติกรรมการใช้ชีวิต ทัศนคติการเลือกที่จับจ่ายใช้ซื้อของ และความสำคัญของอินเทอร์เน็ตกับคนไทย โดยสำรวจช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของปีนี้นั้น สรุปออกมาได้insight ของคนไทย 4 ประเด็นสำคัญค่ะข้อแรกเลยก็คือ life หรือว่าการใช้ชีวิตของผู้บริโภคนั้น มีมุมมองว่าปีนี้เป็นปีที่ดีขึ้น เป็นปีแห่งความหวังค่ะ จากสถานการณ์ต่างๆที่มันดีขึ้นหลังโควิดผ่านพ้นไปแล้ว คือคนไม่กังวลหรือว่ากลัวโควิดอีกต่อไป ก็ออกไปใช้ชีวิต แล้วก็มองว่าตอนนี้สถานการณ์ PM 2.5 น่ากังวลกว่าอีกนะ อาจจะทำให้สูญเสียสุขภาพสูญเสียรายได้ จากฝุ่นที่ปกคลุมจนนักท่องเที่ยวอาจจะลังเลเข้ามาเที่ยวในประเทศนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวตอนนี้กลับมาฟื้นตัวค่ะ โดยเฉพาะตลาดจีนแล้วก็ยุโรป ก็ทำให้มีเม็ดเงินสะพัดในประเทศมากขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้นตามมา โดยประเทศไทยกำลังจะมีรัฐบาลใหม่หลังการเลือกตั้งด้วย นี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะคะที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกมีความหวัง ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดี มีแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ๆ แล้วก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีของการเริ่มต้นลงทุนใหม่ หลังจากห่างหายไปช่วงโควิดค่ะเขามองว่าน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็เลยมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ ทั้งการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยเที่ยวต่างประเทศเป็นรางวัลให้ตัวเอง โดยเทคโนโลยีที่ดีขึ้นและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 4G 5G เข้าถึงทุกพื้นที่ทั่วประเทศนั้น ก็ช่วยทำให้คนต่างจังหวัดใช้เทคโนโลยีพัฒนาอาชีพตัวเองได้มากขึ้น ส่วนสินค้าสำเร็จรูปของชุมชนก็ขายในต่างประเทศได้มากขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะแต่เมื่อสักครู่นี้เป็นมุมบวกนะ มุมลบของเทคโนโลยีก็มีเหมือนกัน อย่างเช่น อาจจะเจอมิจฉาชีพ หลอกลวงทางออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้างความกังวลให้คนไทยในปีนี้เหมือนกันนะคะ
ประเด็นที่2ที่สำคัญคือเรื่องของมีเดียการใช้สื่อนี่แหละตรงนี้น่าสนใจคุณผู้ชมว่าการเสพสื่อและคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาปีนี้นะคะผู้บริโภคมีความกระตือรือร้นในการชมคอนเทนต์จากความคิดที่ว่าเลือกตามความสนใจผ่านแพลตฟอร์มต่างๆได้นะคะแต่ความสนใจของผู้บริโภคก็คือเนื้อหาที่ดูเนี่ยต้องดูง่ายดูเร็วหรือสามารถดูและหยุดได้เพื่อไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมาดูใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
The Media of Now พฤติกรรมการเสพสื่อประเภทต่างๆของผู้บริโภคพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจของแอปพลิเคชันและก็สื่อในปีนี้นะถ้าแบ่งเป็นสัดส่วนตามความสนใจคุณผู้ชมมีอะไรกันบ้างแฮชแท็กแรกคือเรื่องของข่าวสารนะคะผู้คนเสพข่าวสารผ่าน TikTok ค่ะ Instagram มากกว่า 60% แล้วนะคะตามมาก็จะเป็น Twitter TV และ Facebook นะคะ การสื่อสารล่ะใช้ LINE ค่ะ
ค่ะ
มากกว่า60%เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมี Messenger Instagram แล้วก็ Telegram น้องใหม่ที่เพิ่งมานะคะ ส่วนความบันเทิงล่ะ 2 แพลตฟอร์มยอดนิยม หนึ่งในนั้นต้องมี TikTok คุณผู้ชม แล้วก็ YouTube พูดถึงมากกว่า60%แล้วก็ตามมาด้วย
อืม
Netflix นะ ส่วนเรื่องของการเงินในยุคนี้แอปพลิเคชันด้านการเงินพูดถึงอย่างมากก็จะมีกรุงไทย SCB KBank True Wallet เพราะว่าต้องใช้ใน 7-Eleven แล้วก็ MyMo นั่นเองนะคะเรื่องของการช้อปปิ้งค่ะก็จะมี
ค่ะ
Shopee Lazada นะแต่หลังๆไม่ได้มีแค่2 e-marketplace นี่แล้วนี่ Facebook Instagram เพิ่มมาใหม่นั่นคือ TikTok ที่นี่เข้ามาทุกส่วนเลยนะคะเรื่องของ
ค่ะ
Delivery ล่ะนะ Grab Line Man เป็นแอปหลักที่ผู้คนนิยมใช้น้องใหม่ที่เข้ามาก็จะมี 7-Eleven ที่มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะคะส่วนทีวีล่ะเอ๊ะตายหรือยังนะคะบอกว่ายังไม่ตายค่ะแต่ว่าคนเลือกดูเนื้อหาทีวีจากแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เขาสะดวกค่ะนิยมดูที่ผลิตใหม่ไม่ว่าจะเป็นซิทคอมละครหนังหากเป็นคอนเทนต์ rerun ก็จะดูลดลงนั่นเองดังนั้นในยุควันนี้นะทุกวันนี้แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งไม่สามารถที่จะทำให้คนเชื่อได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าอะไรมีการสลับการใช้งานนะคะระหว่างแพลตฟอร์มเพื่อหาข้อมูลตลอดเวลานั่นเองค่ะ
ส่วนของ Money หรือว่าการใช้เงินเนี่ยผู้คนเขาบอกว่าชอบใช้เงินซื้อความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะแต่ก็มาพร้อมกับการฉลาดใช้เงินด้วยโดย Money in หรือว่าการได้รับเงินเขามองว่าหลังช่วงโควิดมีการตกงานหรือว่ารายได้ลดลงก็เลยทำให้ต้องหางานเสริมด้วยการทำออนไลน์ส่ง Delivery แต่ถ้าหากมีโอกาสก็จะหารายได้เสริมนะคะเช่นไปลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลเทรดหุ้นกันมากขึ้นส่วนประเด็น Money Out หรือว่าการใช้เงินนั้นคนไทยยังใช้เงินผ่านบัตรประชารัฐค่ะเพราะว่าเป็นของฟรีมีเข้ามาทุกเดือนก็เห็นว่าช่วยค่าครองชีพได้ส่วนหนึ่งนะคะปีนี้ยังชอบซื้อลอตเตอรี่กันเหมือนเดิมคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าซื้อเพื่อความสนุกแล้วก็ได้ลุ้นนะคะต่างจากช่วงโควิดที่ตอนนั้นเนี่ยซื้อเพื่อความหวังค่ะมี Money Where ด้วยนะคะหรือว่าแหล่งใช้เงินค่ะสำหรับการช้อปปิ้งปีนี้ผู้บริโภคเขาออกมาจ่ายในห้างกันมากขึ้นเพราะมองว่าการเดินห้างเนี่ยเป็นการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อนแล้วก็เป็นการผ่อนคลายด้วยแต่ว่าพฤติกรรมการเดินซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างมันเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมคือจากเดิมที่ซื้อของสดเพื่อทำอาหารรับประทานเองที่บ้านกลายมาเป็นซื้ออาหารถุงค่ะเพราะมองว่าไม่ต้องซื้อจำนวนมากๆแล้วก็ประหยัดกว่าด้วยมาดูมุมของช้อปปิ้งออนไลน์กันบ้างค่ะเขาบอกว่าช็อปน้อยลงและก็ช็อปตามโปรโมชั่นที่ถูกใจจริงๆแต่ไม่ซื้อสินค้าเหมาผ่านช่องทางออนไลน์เลือกที่จะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าแทนนะคะ ประเด็นการออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านมากขึ้นของผู้บริโภคเทรนด์นี้บอกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้บริโภคใช้งานบริการ food delivery ลดลงด้วยเพราะมองว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ค่าอาหารและก็ค่าบริการค่าส่งมันแพงต้องสั่งซื้อเพราะความต้องการความสะดวกเท่านั้นส่วนการสั่งซื้อ food delivery ของผู้บริโภคยุคนี้ก็ยังมีพฤติกรรมสั่งอาหารกับเพื่อนเพื่อหารค่าส่งด้วยค่ะถึงแม้ว่า Delivery เนี่ยจะสะดวกสั่งได้ตลอดเวลาและช้อปปิ้งออนไลน์เน้นได้ส่วนลดและก็โปรโมชั่น ส่วนซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นการออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านหลังโควิด จากการสำรวจในเดือนมีนาคมพบว่าแคชเชียร์เก็บเงิน 1 เครื่องเนี่ยทำเงินได้ 100,000 บาทต่อวันทีเดียวนะคะ
โอ้
ขณะที่ช่วงโควิดอยู่ที่ 50,000 บาทต่อวันต่อเครื่องก็เพิ่มขึ้นชัดเจนทีเดียว มาดูประเด็นโอกาสสำหรับนักการตลาดกันบ้างค่ะ ข้อแรกเลยคือ Be Human ค่ะ แม้ปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือตลาดจำนวนมาก อย่างเช่น Data AI ก็มาช่วยนำทางให้นักการตลาดได้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น แต่นักการตลาดก็ไม่ควรยึดติดกับข้อมูล Data เพียงอย่างเดียวนะคะ ผู้บริโภคคือคนจึงต้องมีกลยุทธ์ในการสร้างสรรค์การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อพูดคุยกับคนได้อย่างถูกต้องถูกที่ถูกเวลาด้วย อีกหนึ่งจุดเลยคือ Smart Strategy Wins ค่ะ หรือว่าการตลาดแบบเดิมใช้ไม่ได้ผลมากนักกับวิถีผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในวันนี้ คือผู้บริโภคไม่ได้ถูกแบ่งตาม demographic อีกต่อไปแล้ว แต่ว่าแบ่งตามความสนใจค่ะ
อืม
การนำข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคมาวางกลยุทธ์ให้ตรงกับความต้องการความสนใจ ใช้เครื่องมือทั้งออนไลน์ออฟไลน์ประสานกันไปนั้น จึงเป็น key นั่นเอง มีเรื่องของ Media and Content Come Together ด้วยก็คือการใช้สื่อแล้วก็สร้างสรรค์คอนเทนต์ให้มันโดนใจถูกที่ถูกเวลา และ Branding is key การสร้างแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพื่อให้คนจดจำแบรนด์ในระยะยาวได้
อืม
ให้ผู้บริโภครับรู้ว่าแบรนด์ไม่ได้หายไป และก็สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาขยายเรื่องของทีวีกันหน่อยนี่ตอนนี้เราอยู่บนทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันแต่ว่าแพลตฟอร์มหลักของเราคือโทรทัศน์หรือทีวีนะกรุ๊ปเอ็มก็อธิบายถึงโทรทัศน์ว่าในรอบ
ค่ะ
5 ปีที่ผ่านมาค่ะอุตสาหกรรมทีวีมีการพัฒนารวดเร็วมากกว่า 50 ปีก่อนหน้านั้นนะคะหนึ่งในการเปลี่ยนที่เร็วและของวงการจอแก้วถูกกล่าวถึงบ่อยๆก็คือคนดูทีวีน้อยลงถูกตั้งคำถามว่าจริงไหมคำตอบชัดว่าจริงค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกาะติดพฤติกรรมผู้บริโภคที่รับชมเนื้อหาทีวีวันนี้เริ่มเสถียรหรือว่านิ่งมากขึ้นนะคะเพราะว่าการรับชมทีวีลดลงอยู่ในอัตราที่น้อยลงกว่าเดิมนั่นเองหากจะเจาะลึกประเทศไทยคนยังดูทีวีเยอะอยู่นะเมื่อเทียบกับนานาประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกประเทศเหมือนกันคือเมื่อดูทีวีทำหลายๆอย่างพร้อมกัน
อาค่ะ
เราก็เป็นนะคะโดยการเปลี่ยนแปลงของสื่อทีวีในรอบทศวรรษหรือว่า 10 ปีที่ผ่านมามีอยู่ 5 รูปแบบด้วยกันคุณผู้ชมนะอันดับแรกเนี่ยช่วงปี 2010 ถึง 2011 นะยุค Linear TV แน่นอนในยุคก่อนนี้ 3579 นะเป็นช่องหลักใช่ไหมคะก็คนทั้งประเทศก็เข้าถึงได้มากกว่า70%พอมาปี
ค่ะ
2014 ค่ะเริ่มละดิจิทัลทีวี
ค่ะ
มีผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาหนึ่งในนั้นก็มี TNN 16 นะฮะไทยรัฐทีวีโมโน 29 GMM Grammy นะช่องวัน 2015 ยุค YouTube ค่ะยุคนี้แหละเปลี่ยนแปลงการรับชมทีวีของผู้ชมสู่รูปแบบการชมส่วนบุคคลจุดเริ่มต้นของการกระจายตัวของผู้ชมทีวีนั่นเองนะคะปี 2016 ถึง 2017 เป็นยุค Original Content ผ่าน Netflix แล้วก็ LINE TV และ 2018 ถึงยุคปัจจุบันคุณผู้ชมเป็นยุค Connected TV and OTT ก็คือแพลตฟอร์มต่างๆที่หลากหลายมาเป็นทางเลือกให้ผู้ชมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iQIYI Viu True ID และอื่นๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเวลาของผู้ชมทีวีสดสู่ OTT แพลตฟอร์มมากขึ้นจริงๆหลายคนเพราะว่าก็ค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้นะเมื่อดูสัดส่วนแล้วนะคุณผู้ชมข้อมูลของเนลสันบอกว่า
ค่ะ อืม
5 ปีที่ผ่านมาคือตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2023 ไทยมีการเติบโตของผู้ชมสตรีมมิ่งร้อยละ 32 เทียบกับครัวเรือนทั้งหมดนะจนในปีนี้ค่ะสัดส่วนผู้ชมสตรีมมิ่งจะมีมากถึงร้อยละ 42.5 เทียบกับประชากรทั้งหมดก่อนที่จะเพิ่มมาเป็นร้อยละ 45.9 ในปีหน้าดังนั้นตัวเลขมีการเติบโตต่อเนื่องผู้บริโภคก็ใช้เวลาบนสื่อทีวีที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะเพราะอย่างที่บอกในแต่ละยุคตั้งแต่
ค่ะ
2014 2018 2024 ก็จะดูฟรีทีวีที่ลดน้อยลงนอกจากนี้ค่ะการรับชมทีวีที่เป็นวิดีโอโดยโฆษณามีโฆษณาเติบโตนะร้อยละ 50 ขนาดตลาดจะใหญ่มากขึ้นแซงการรับชมวิดีโอแบบจ่ายค่าบริการหรือว่าสมัครสมาชิกนะคะปัจจุบันการเสพสื่อของผู้บริโภครับชมทีวีออนไลน์ภายในครัวเรือนเพิ่มขึ้นนะคะและอนาคตก็น่าจะเติบโตด้วยกรุ๊ปเอ็มบอกว่าสถิติในการรับชมทีวีของผู้คนทั่วโลกเดี๋ยวมาดูกันหน่อย
ค่ะ
นะกับทีวีออนไลน์หรือสตรีมมิ่งเช่นในไทยค่ะใช้เวลารับชมทีวีปกติเฉลี่ยอยู่ที่ 1.59 ชั่วโมงต่อวันนะทีวีออนไลน์สตรีมมิ่งหรือ OTT จะอยู่ที่ 1.40 ชั่วโมงต่อวันนะงั้นมาดูเพื่อนบ้านกันหน่อยเป็นยังไงนี่กราฟิกตัวนี้มาแล้วนะคะเวียดนามนะเวียดนามดูทีวีน้อยนะคะนะแล้วก็ทีวีออนไลน์เอาเข้าที่จริงก็พอๆกันสัดส่วนใกล้เคียงกันเลยเกาหลีดู
ค่ะ อืม โอ้เยอะอยู่นะ
เกาหลีดูทีวีปกติกว่า
ค่ะ
2 ชั่วโมงต่อวันออนไลน์นะน้อยกว่า
โอ
1 ชั่วโม้งเอมมี่นะคนญี่ปุ่นค่ะเขาดูทีวี
ค่ะ คล้ายๆเกาหลี <chuckles>
นะดูทีวีมากกว่า 2 ชั่วโมงต่อวันทีวีออนไลน์ก็น้อยลงนะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้เห็นว่าการพัฒนาของอุตสาหกรรมทีวีมาพร้อมกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่จะเสพสื่อมันเปลี่ยนไปและแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนอกจากคนดูทีวีลดลงเป็นโจทย์ท้าทายแล้วแต่ สิ่งสำคัญการทำธุรกิจยุคนี้คือรายได้อะหรือว่าการโกยเม็ดเงินโฆษณาท้าทายกว่านะการหาเงินการวัดผลและเรตติ้งคือตัวแปรสำคัญที่แบรนด์จะต้องทุ่มงบลงไปวันนี้ค่ะประเทศไทยมีการวัดเรตติ้งข้ามแพลตฟอร์มจาก Nielsen ที่ไทยเป็นหนึ่งใน top ประเทศของโลกที่มีบริการวัดเรตติ้งข้ามแพลตฟอร์มทั้งทีวีดั้งเดิมออนไลน์ดิจิทัลต่างๆซึ่งแน่นอนตอบโจทย์เจ้าของแบรนด์ผู้ เปย์งบนะหรือว่าจ่ายเงินเอเจนซี่ที่ซื้อสื่อมากขึ้นค่ะปิดท้ายกันที่เนลสันค่ะคุณผู้ชมไหนๆก็พูดถึงเม็ดเงินโฆษณาแล้วนะในเดือนพฤษภาคมปี 2566 มีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วมูลค่าอยู่ที่กว่าหมื่นล้านบาทสื่อทีวียังคงเป็นสื่อที่มีสัดส่วนการใช้เม็ดเงินโฆษณาสูงที่สุดอยู่ที่ร้อยละ 56 นั่นเองโดยอุตสาหกรรมที่มีการใช้เงินน้อยที่สุดคืออาหารและเครื่องดื่มนะคะมูลค่ากว่า
ค่ะ
1,700 ล้านบาทรองลงมาก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ความงามดูแลร่างกายสำหรับกลุ่มที่มีการใช้เงินเติบโตสูงที่สุดถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วนั่นคือ กลุ่มการเกษตรค่ะ
ค่ะ
มูลค่า 137 ล้านบาทนะคะ เราจะเห็นการใช้เม็ดเงินโฆษณาในเดือนพฤษภาคม 2566 ตามที่เห็นยอดไปเลยนะเป็นไงพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้การทำธุรกิจแล้วก็ถ้าจะต้องเขาเรียกว่าดูพฤติกรรมผู้บริโภคยากมากเนาะเพราะแพลตฟอร์มมันมีให้เลือกเยอะวันนี้ฉันอยากจะดูทีวีแต่พรุ่งนี้ฉันอยากจะไม่ดู
อืม ค่ะ ใช่ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันปรับปรับได้ไหมถ้าวางแผน <laughs> ไม่ได้ไง
เออ
มันต้องวางเป็นแบบว่า
เราต้องสำรวจถี่ขึ้นนะเพราะพฤติกรรมเปลี่ยนไวขึ้นจริงๆนะเดี๋ยวนี้คือปีละครั้งเนี่ยไม่ทันแล้วนะคะต้องบ่อยกว่านั้นด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะ
ถูก จริง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะจะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ